สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวน ยางพารา แต่ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดินลงมา ข้างสวน บริเวณป่า ทุกคน เห็นหรือเปล่ารังอะไร รังอะไร รังมิ้มครับทุกคน อยู่กับกอ ไม้ไผ่ ข้างสวน ครับ นี่ เดี๋ยวจะดูว่ามันมีน้ำหวานไหมครับ ถ้ามีน้ำหวานก็จะเอานะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเขี่ยดูก่อน ไม่รู้นะครับว่ามันจะดุหรือเปล่านะครับ ดูหัวน้ำหวานก่อน โอ้โห น้ำหวานเยอะเลยนะครับทุกคน เยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่ น้ำหวานใช้ได้เลยนะครับ น้ำหวานใช้ได้น้ำหวานใช้ได้ นี่นะครับทุกคน ผึ้งมิ้มมันรังก็จะประมาณนี้ครับ มีมีดเล่มเดียวไม่ได้กรรไกรมา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผม น้ำหวานก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเอาผึ้งมิ้มกันเลย เดี๋ยวผมจะใช้ควันสักนิดหน่อยนะครับ ตีสดเลยมัน เสี่ยงเกินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวโดนจัดอีกครับ เดี๋ยวเราใช้ควันนิดนึงครับผม ได้แล้วนะครับทุกคน ครบน้อยครบน้อย พอให้มันมีควันสักนิดหน่อยนะครับ ไปเลยทุกคน พอไปถึงไม่มีควันทุกคน น้ำหวาน น้ำหวานเต็มมากทุกคน ดูครับ ดูครับ อ้าว ลมมาทางนี้อีกครับทุกคน ดูหัวน้ำหวาน ดูรังกำลังสวยเลยครับทุกคน ป่าวันใช้ หวาน น้ำหวาน สุดยอด รังอ่อนขาวสวยครับ หัวน้ำหวาน เต็มครับ เต็ม สุดยอดครับ น้ำหวาน จัดเต็มครับ เดี๋ยวเรามาเอากันเลยครับ เดี๋ยวตัดกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับ ไม่มีมือถือกล้องเลย ได้มาแล้วทุกคนทุลักทุเลนะครับ รังจนขาดนะครับ เพราะว่ามัน ใช้มีดนะครับ ใช้มีดเฉาะเฉาะแล้วมันขาดตกเลยนะครับทุกคน นี่รังถอดไปแล้วหนึ่งชุดนะครับ หัวน้ำหวานก็ เพียบเลยทุกคน นี่ครับผม นี่อยู่ตรง พุ่มไม้นี่เตี้ยๆนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเอาผึ้งมิ้มครับผม โอ้ทุลักทุเลนะครับ ไม่มีกรรไกรตัดครับทุกคนใช้มีดเฉาะแล้วขาดเลยนะครับ นี่ครับผมได้มาแล้วรังเล็กๆครับ แต่ว่าถอดไปแล้วหนึ่งชุดครับ ที่เหลือก็สวยนะครับ เดี๋ยวจัดการเลยครับผม รับประทานหวานๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาจัดการเลยครับ เอาน้ำหวานใส่กับ ตัว รังเลยครับเอาน้ำหวาน ใส่กับตัวรังครับ ให้มันมีความเยิ้มความฉ่ำครับ น้ำหวานเดือนนี้กำลัง หวานนะครับทุกคน ช่วงแรงๆเนี่ย รสชาติสุดยอด เอาน้ำหวานทา ทาแล้วเรา กินอย่างนี้เลยนะครับจะอร่อยนะครับ กินทั้งรังอย่างนี้นะครับ อร่อย กินอย่างนี้จะอร่อยครับ เอาน้ำหวานมาราด ใส่รังผึ้งครับ แล้วก็กินนะครับ มันจะมีความมันของตัวอ่อนผึ้งแล้วก็ ความหวานของน้ำผึ้งครับ สุดยอดครับ อร่อยครับอย่างนี้ อร่อยครับ ใส่ให้หมดเลย น้ำหวาน เยิ้มเลยครับ ช่วงนี้น้ำหวานกำลังหวาน หัวง้วนก็อร่อยครับ หัวง้วนเขาว่าเป็นยาเนาะ ทาให้ทั่ว รังเล็กกำลังพอกิน กินแบบนี้จะอร่อยครับ น้ำผึ้งราดบนรัง จะอร่อยมาก คำสุดท้าย ยอดครับ ตอนเป็นเด็กเพื่อนๆ เราท่านอาจจะเคยลิ้มลองรังผึ้ง รสชาติหวานหอมขนาดไหน ถ้าเพื่อนมีโอกาสกลับบ้าน ก็อย่าลืมหาตีรังผึ้งมิ้มเล็กๆ ลองชิมดูครับ มันสุดยอดมาก หวาน แล้วก็มันครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ